อัปเดต
หู มีคนตายแล้วก็นอกจากมีคนตายปะน่ะเราต่อ
ไม่ตายคนแรกฆาตกรเจอกูจำไว้ คาโก้คาโก้
คาโก้ไปดิไป
อ่ะฮะ ไม่คือกูไม่รู้อัปเดตไง
หู
ถ้าผมเป็นร่างทองอ่ะฆ่าผมก่อนนะฆาตกรอ่ะไม่งั้นได้เจอกัน
ไป kitchen แล้วกัน
บวกแม่ง
เฮ้ยเป็ด นี่เหรออ๋อโอเค เรียบร้อย
ไปไหนเนี่ย
โอ้ไปไหนเนี่ย ทำอะไรกันน่ะ อ้าวมีคนตาย มีคนตาย ที่ คาโก้
เอสเป็น
ผมอยู่
ไม่ใช่ผีชัวร์อันนี้พี่มั่นใจเลย
ผมอยู่ ผมอยู่กับโอคาร์ดอะ
เจมส์อยู่เอส
เพราะมันทำ
ห้องห้องเอกสาร
quest
ไออูเจอศพที่ไหนอู
มึงจะไล่กูจริงตองมึงพูดอะไรมากูจุกอ่ะแล้วมึงไม่เดินต่อไปด้วยอ่ะมึง
คาโก้คาโก้โอ้เจอศพของกู
โอเคมึงเจอพร้อมกันถูกไหม ไอกายมึงอยู่กับอูตลอดเวลาปะ
ตลอดว่าโอ้มันเดินงง quest ไฟอยู่
ถ้างั้นพูกันใช่ไหมพี่เจมส์พูไอเอสใช่ไหม
พี่พูดไปเอสแน่นอนเอสคือ100%
ผมอยู่
คือใครคนบนไฟอ่ะ
ไอ้โอ้ว่าคนแน่นอน
ตามกู
หมดเวลาแล้วหมดเวลา
กูขอโทษ
พี่ผมลืมปิดสีว่ะ
โอ้แล้วทำไมทุกคนมัน
กูคนผมเองอะ
ดูที่พี่ตองหมดเลยวะ
มึงไล่กูจริงตองกูขอโทษ
ถ้าพี่ตองไม่เป็นพี่เจมส์ ถ้าพี่ตองไม่เป็นพี่เจมส์
วางอันนี้พี่แปลกกับเพื่อนหาที่ดีแล้วดันขึ้นมาอันเดียวแล้วค่อยเก็บ
ไปไหนเนี่ย เสียงอะไรวะ
โอ้โหพี่จะใส่ดูแล้ว
เอ้ากูนึกว่ามึงตายโอ้โห
โอ้พี่เจมส์ก็อุตส่าห์ไปทุบปุ่มให้เยอะ
โอ้พี่เจมส์กลัวทำไมเนี่ย
โอ้นึกว่ามึงตายกันเยอะ
เออพี่เจมส์
skip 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 skip
มึงเดินสะดุดอะไรเหรอ
ไม่กูตกใจกูตกใจกูวิ่งสวนคนแล้วกูตกใจ
อ๋อ
ไปนะ record
Record อะไรวะ เจอไปไหนเจออย่าทิ้งกู เจอ ไปไหนแล้ววะ เจอไปไหนแล้ววะ ไม่เจอหาย
ว่าไง
ไอ้เจอหายไปไหนอะกูหามึงไม่เจออะ
ไปเปิดไฟ ทำไมเพื่อน
อยู่มันก็หายไปวงตาย
ไปเก็บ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  อ่ะ
ไอ้สีดำอะคนแน่นอนมันยังงง quest อยู่เลย
จริง
ขากูขากู
ไป kitchen ดีกว่า ไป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  เออ เจอหลุมโดดเหรอ มาด้วย จะไปไหน ไปไหน มาด้วย ไม่ ผมมาวิ่งไปตบปุ่มไหม
มีใครตาย
เฮ้ยผมพูดเลยผมดูกล้องตลอดเวลา
เอ้ยพี่เจมส์ตายปะ
เอ่อ
เจมส์ตาย
คนหยุดหยุดทุกคนหยุดเลยผมสงสัยแค่สองสีเท่านั้นสีแดงกับสีดำสงสัยแค่สองสีเท่านั้น
ผม
ไหนเปิด
ไอโอ๋ไม่ใช่ไอโอ๋ไม่ใช่แน่
ไม่ไม่ไอ้
เดี๋ยว
กายฟังกูกายฟังกูจำได้ว่าพี่เจมส์ไปหาสัญญาณกับเราแล้วก็มีอูแล้วก็มีมึงกูแล้วไออูมันฝั่งกูใช่ป่ะคือหนึ่งในนั้นอะถ้าเกิดว่าไม่มีผีสักตัวที่ถ้าเกิดว่าพี่ตองไม่ได้เป็นอะก็คือมีหนึ่งในนั้นเป็นผีไอ้กายอะไม่น่าไม่ใช่แน่นอนไอ้กายวิ่งตามกูมาตลอดที่เข้าห้องน้ำไอ้
ๆใช่ใช่
แล้วส่วน
กูอะ
เมื่อกี้มีคนรอต่อเข้าห้องน้ำเพียบเลย หมดอะไรวะ แต่งตัวให้กันแต่งตัวอะไรวะเนี่ย เออ เจอไปไหนแล้ววะ ไปข้างบนดีกว่า อ่ะ วัด ปีนไปปีนไป มืด มืด มืดโอเค ยา ช่วย
2,000 years later.
ตัวว่างๆนะ ตบหน่อยตบหน่อย ตบเร็ว ตบดิ ตบดิตีตบตัว เฮ้ย <laughs> ไรเดอร์ว่ะ
มึงทำ มึงเอาไปทำ quest ไหมเวน
<laughs> มันไปตายตรงไหนวะนะ งั้นตรงเนี้ยมีสีส้มกับชมพูอยู่ด้วยกัน มันโดนสมุดตกใส่หัวตายแน่เลย ไว้ผมเสร็จแล้วผมสไลเดอร์เล่นอยู่ เรียบร้อย เออ
จะไม่ ไงพี่ ผมทิ้ง dying message ไว้ว่าแดงกับดำ
เจอกับภูมิฆาตกรอีกแล้วเหรอ
กูอะไรกูบอกแดงกับดำ
ไม่กูกลัวกูตัวกูเนี่ย
กูบอกมึงไงว่ามึงอย่าไว้วางใจ กูบอกอยู่ว่าหนึ่งในสี่คนอ่ะโดนปิดประตูอ่ะ
ละครใบ้
เจอ
นั่งดูพี่
โอ้ยมาเกิดคาโก้กันเพียบเลย เข้าห้องน้ำได้เหรอเจอ <laughs> ใคร ใครก็เป็น <laughs> โอ้ <laughs> ปิดประตูเนี่ย
รู้สึกกูตก
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ <laughs> ไม่ทำอะไรกันอ่ะมาเข้าห้องน้ำกันทำไมอ่ะ <laughs> ใครมาดูใครมาดูเนี่ย <laughs> จะมีคนตายจะได้
ไอ้โอ้ยกาย
<laughs> ตัดไปเลย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งพูดดิเหี้ย
อยู่ไหนกันเนาะ
นั่นน่ะสิครับ
คุณอยู่ไหนกันเหรอครับขอสถานที่หน่อยครับ
อ๋อพี่เจมส์อยู่ไหนครับล่าสุดเหรอครับพี่เจมส์
เจมส์อยู่เหรอคะเจมส์
เจมส์อยู่ไหนครับ
เจมส์อยู่ไหน
ทำเสียงอย่างนี้กันทำไมวะพี่เจมไม่น่าใช่ถ้าคนกินขนมอยู่ก็ฆ่าคนไม่ได้หรอกงั้นเลือดมันเข้าปาก
skip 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 เจอกันที่เดิมเพื่อนเจอกันที่เดิม
ไม่เยอะ
เจอกันครับ
มีคนเฝ้าด้วยวะ
ไม่คิดจะทำอะไรกันหน่อยเหรอแล้วข้างนอกมีคนตายปะน่ะ รอต่อ
เฮ้ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไม่พี่ไม่ต้องพูดเลยพี่
กูว่าแล้วต้องอดใจไม่ไหว
พี่ไม่ต้องพูดพี่เจมส์พี่ไม่ต้องพูด
เจมส์บอกมาก่อนเมื่อกี้มึงฆ่าเขาด้วยวิธีไหนวะ
เอาที่ดูดส้วมทิ่มหน้า
พูดบอกหลาย
ต่อไปสีเหลืองนะสีเหลืองต่อไปนะ
เข้ามาที่หน้าผมนี่
โอ้ตาหน้าเตือนผมด้วยตาหน้าเตือนผมด้วย
เฮ้อ เพราะว่า เป็นสักที ตัวเล่ไปไหนแล้วไหนกันไอ้เจอเป็นอยู่ไหนเนี่ย
พี่เป็นเพชร
เจอมึงอยู่ไหนอ้าวแล้วมีเอาไอ้เจอตาย
เอาเวแล้ว
อ้าว
แต่ที่รู้นะถ้าเจอตายใช่ไหมแปลว่าเจอต้องอยู่ห้องชีพจร
ผมกด ผมกดเพราะว่าผมหามันไม่เจอผมอ่ะแล้วมันตายเฉยเลย
กูกับโตอาบน้ำอยู่
อาบน้ำมีด้วยกันเหรอ
ใช่กูกับโตอาบน้ำด้วยกัน
เลย
เอ้า ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
Bye, have a great time.
โอ้โอ้ จะระเบิดแล้ว มันจะระเบิดแล้ว ไอ้ตรงที่มีไอ้เฮลิคอปเตอร์ผ่านไปผ่านมาเหรอ
ใช่ครับ
โอ้อยู่ cargo กับผมเอ้ยโอ้งัวใครอะสุ่มเหรอสุ่มเหรอ
มาสีดำ
โอ้ย อุ้ยมืดด้วย ไปดับด้วย ฆ่าไงดีอะ ฆ่าไงดีอะอยู่กันเพียบเลย <laughs> ไม่พี่ฟังผมก่อนคือผมมี quest เก็บปืนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมเก็บพลาดปืนมันหล่น
เก็บปืนแล้วมันก็เลยแทง
ปืนมันหล่นแล้วมันลั่นไปโดนเนี่ยโอ้โหผมไม่ได้ตั้งใจ
คือน้องไม่ตั้งใจมึงให้อภัยน้องหน่อย
<laughs> ดังเปรี้ยง
ใคร
สงสัยน้องแนนเลยนะ
เย่